โดยสบายดี
เฮ็ดหยังอยู่เนาะสองคนคือพิงผายคักแท้
ต้มหน่อไม้
อันนี้จะเป็นสาวไทยอันนี้จะเป็นสาวโทพ่อไป เอฟ ซี หลายๆคนให้บ่าวบุญตามาเยี่ยมมายามเป็นจังได๋สาวไทยไอมาเมื่อนี้มีคนคุยเลยบ่หรือว่าจังไดเจ้านะ
มี
มีแล้ว โอ้มีแฟนแล้วบ่
แฟนมีมีแต่คนคุย
แฟน เอ อแฟนบ่มีมีแต่คนคุย
แมน
มีคนคุยแล้วบ่เจ้า
บ่มี
บ่มีเนาะแต่มีแต่คนล่ม
ขนมก็บ่มี
<laughs> คนล่มก็บ่มีผู้หนึงมาว่าติดต่อสาวลาวนี่เด้อสาวลาวผู้ใดโสดผู้ใดที่สนใจกับข้อยไปอยู่ประเทศไทยเพราะว่าข้อยเป็นคนลาวบอกในเด้อผู้ใดสนใจให้ทักมาหาเลยเพิ่นว่า <laughs> จะเอาได้บ่
เอาได้
เอาได้เนาะ เอฟ ซี ว่าว่าแต่งสองคนได้บ่
ได้
อยู่นำกันได้บ่สองคนบ่
อยู่ได้
อยู่ได้เนาะห้าสิบห้าปีรับได้บ่
หับได้เบิด
รับได้เบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> มักบ่ทหารไทย
มัก
มักเด้อชาวไทยได้มักทหารไทยบ่
มัก
สอบบ่าวฝรั่งไหมครับ
ซ้อม
ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อนี้ มื้อนี้ผมตาก็การเดินทางไปหาสาวไทยสาวโทพี่น้องเอ้ย อาจสิขามุ่งหน้าไปหมู่บ้านสาวบ้านแกงอาลองเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนให้เฮาอัปเดตวิถีชีวิตสาวไทยกับสาวโทพี่น้อง ตอนนี้ผมตาก็สิข้ามเหือตองจางอ่าขี่เหือบักก่อนทุกคนเพื่อมาฮอดหมู่บ้านสาวบ้านแกงอาลองพี่น้อง การเดินทางหมู่บ้านนี่ต้องข้ามขี่เหือบักเด้อทุกคนเด้อ คันบ่ขี่เหือบักเฮาก็ข้ามบ่ได้พี่น้อง <laughs> นี่เห็นจะเป็นหัวหน้า เจ้าของเหือบัก โอ้บรรยากาศในอ่าแกงอาลองทุกคนเลยเมื่อนี้ก็อากาศก็ร้อนหลายพี่น้อง เพราะว่าอยู่ทางพุ่นก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านแกงอาลองพี่น้องอยู่ทางพี่ก็จะเป็นเฮามาจากเมืองนองเห็นบ่เส้นทางพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดการไปมาเส้นทางนี้ก็ต้องขี่เหือบักก่อนพี่น้องจึงข้ามได้หมู่บ้านแกงอาลองพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็ สิได้อ่าพอหรือบ่พี่น้องสาวโทกับสาวไทยพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนให้บ่าวตามมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องบ่มีทีมงานทีมงานก็กลับบ้านแล้วพี่น้องทุกคนพี่น้องเฮาก็ลุยเต็มที่มื้อนี้เพื่อ เอฟ ซี หลายๆคนจะได้รับชมคลิปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันบ่ได้พ่อก็บ่เป็นหยังพี่น้องจะได้บ่าวตาก็ต้องสู้พี่น้องสู้เพื่อ เอฟ ซี ได้รับชมคลิปแต่ละคลิปแต่ละแต่ละวันเลย ไอ้เพื่อนก็กำลังสิติดจักร สิมุ่งหน้าไปหมู่บ้านสะบ้านแกงอลองไปน้อง เห็นบ่ กันเวลาอ่า รถหลายๆคันอ่าประมาณ เจ็ดแปด คันก็ได้เด้อพี่น้องก็เจ้าต้องใส่ซองซองเครื่องอันนี้ก็คือมีรถจักรคันเดียวก็เจ้าต้องใส่เครื่องเดียวพี่น้อง บรรยากาศอ่าตะกี้แตะก่อนก็จะเป็นทางนั้นแหละเขาเจ้าก็จะมีเฮ็ดอ่าสะพานไม้ไล่หรือว่าขั้วไม้ไล่ไต่พี่น้องช่วงนี้ก็ไปบ่ได้แล้วเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำใหญ่เบิดน้ำเอาไปแล้วพี่น้องครัว ไม้ไหลเซละนองในหมู่บ้านชาวบ้านแกงอลองสิมาเฮ็ดทั้งหมู่บ้านทุกคนเลยปกติเฮาก็ต้องข้ามไปทางนั้นเด้เห็นบ่พี่น้องช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าพ้นยามเดือนหกพี่น้องอ่าอยู่ทางลงอ่ากาสิแล้วแล้วเขาเจ้ากาสิมาเฮ็ดสะพานใหญ่ก็คืออ่าเป็นขัวใหญ่พี่น้องเขาเจ้ากำลังสิมาก่ออยู่พี่น้องอีกอ่าปีหน้าก็สิได้ไต่แล้วพี่น้อง เพราะว่าขัวจุดนี้ก็เขาเจ้าก็ชาวบ้านก็บ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องสะพานไม้ไล่เพราะว่าเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดครัวอ่าอยู่ทางลุ่มพุ่นพี่น้องเห็นบ่ โอ้พี่น้องวิวธรรมชาติสวยสดงดงาม อ่าขามหมู่บ้านชาวบ้านแกงอะล่องแหนมเบิ้งทางใดก็เป็นธรรมศาสตร์ล้วนๆเลยทุกคนเลย นี่ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ตอนนี้แม่นเฮากะสิมาฮอดฟังแล้วทุกคนเลย เพราะว่าขั้นบอมตาขามไปทางนี้ก็คือขึ้นหมู่บ้านแกงอะล่องเลยทุกคนเลยเห็นบ่เป็นหมู่บ้านเลยพี่น้องอยู่ทางนี้เห็นบ่คันเวลาน้ำใหญ่มันก็ฮอดเพียงอ่าหากอ่าหามะขามเนี่ยพี่น้องน้ำบ่ได้ขึ้นถ้าน้ำขึ้นนี่แล้วเลยพี่น้องสาบานแกงอะลองพี่น้องอยู่บ่ได้อันนี้ก็สิฮอดพังแล้วทุกคนเลยบอมตากะสิขามอ่าขี่คือบักเขาเจ้าก็สิเอาเท่าใดพี่น้องบอมตายังบ่ฮู้เลยยังบ่ทันได้ถามเขาเจ้าพี่น้อง ฮอดฟังแล้วฮอดฟังแล้วพี่น้องเอ้ย เท่าไรหัวหน้า
สามสิบ จู้เลยบ่
เอา ตอนนี้เพื่อนกาเอาคาน้ำมันทุกคนเลย ไปกลับเลยพี่น้องเพราะว่าบำตากสิกลับก็สบายอยู่พี่น้อง
อืมขอบใจ
อืม ใจหลายๆ เอาทุกคน ตอนนี้ก็สิเดินทางต่อทุกคนเลย มุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านชาวบ้านแกงอะลองพี่น้องเลย มื้อนี้ก็สิได้พอหรือว่าผู้สาวหมู่บ้านแกงอะลองบ่ได้นัดกันพี่น้องโทรหาก็บ่ได้ สัญญาณบ่มีเน็ตช่วงนี้พี่น้อง นี่เดินทางบ่ มาผู้เดียวเลยทุกคน บรรยากาศในเขตชนบทหมู่บ้านสาวบ้านแกงอาลองพี่น้อง แหนมเบิงทั้งใดข้าเจ้ากา ปลูกมะพร้าวอยู่กลางบ้านได้เป็นหมู่บ้านที่ทิวทัศน์สวยสดงดงามเป็นหมู่บ้านแบบดั้งเดิมดั้งเดิมเขาเจ้าดำรงชีวิตพี่น้อง หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ที่สุดกว้างที่สุดในหมู่บ้านอ่าเทศบาลเมืองนองพี่น้องหมู่บ้านนี้ก็ประมาณอ่าร้อยปลายหลังคาบ้านทุกคนเลย นี่ ว่าว่าตากลับไปเยี่ยมยามสาวสาวไทยก่อนทุกคน โอ้ผู้สาวสองคนเจอเด้อพี่น้องสบายดีซีกันแน่ผู้สาว
โดยสบายดี
เฮ็ดหยังอยู่เนาะสองคนคือพิงผายคักแท้
ต้มหน่อไม้
ต้มน้ำไม้
แม่น
ผู้ใดไปหาน้ำไม้นะ
<laughs> เอาแหละ
เจ้า
แม่น
โอ้ได้ลายเนาะน้ำไม้เนาะ ป้ามาเมื่อนี้อ่าเพดานเฮือนจะเป็นไม้ๆเลยเนาะ <laughs> ผู้ใดผู้ใดสารมาเฮียนี่นะ อีพ่อบ่ โอ้เป็นยังไงสาวไทย มาเมื่อนี้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่ดีมีแฮง
<laughs> โอ้ยพี่น้องไอ้มาเยี่ยมมายามสาวลาวสาวสวยบ้านป่าสองคนอยู่เฮือนเยอะสารนะทุกคนเลยอันนี้จะเป็นสาวไทยอันนี้จะเป็นสาวโทพ่อไป เอฟ ซี หลายๆคนให้บ่าวบุญตามาเยี่ยมมายามพ่อบ่าวบุญตาก็โดนแล้วบ่ได้มาหาน้องมาหาเมื่อนั้นน้องๆก็บ่ได้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยพ่อบ่าวบุญตาก็กลับเลยพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเลยบ่น้อง ฮะ
กินแล้ว
กินแล้ว กินอาหารหยังมื้อนี้นะ
กินหน่อไม้บ่มีอาหาร
กินเอาไหม ปลาเข้าได้บ่
พอได้
เข้าได้เนาะนี่ทุกคน อนุญาตเข้าเฮือนสาวโทก่อนทุกคนเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่กระเจ้าไปตักเห็นบ่กระเจ้าอ่ากระเจ้าไปตักน้ำสางแล้วก็กระเจ้าก็มาใส่อ่า น้ำอ่าตุกเป้าพี่น้องตุกน้ำมันเครื่องเก่าๆที่กระเจ้าอ่าใส่รถแล้วพี่น้องกระเจ้าก็ใช้มาล้างสะอาดกระเจ้าก็ใส่น้ำอีกทุกคนเลย นี่มาเยี่ยมมายามวันนี้อยู่เฮือนอยู่ศาสตร์เมิดสองคนปลาอารมณ์ดีแท้ผู้สาวสองคนมื้อนี้ฮะ เป็นหยังคืออารมณ์ดีคักแท้ สาวไทย ใส่บาท ต่อตอดเจ้ามือนั่นฮะ เป็นยังไง ดีแล้วบ่
ดีแล้ว
ดีแล้วเนาะ โอ้ยพี่น้องสงสารสาวไทยเมื่อนั้นไปเสียหญ้าถูกต่อตอดพี่น้องเอ้ย <laughs> คอยละตกใจเพิ่นว่าต่อตอกสุดนั้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะพี่น้องอยู่เฮือนอยู่ซาน เป็นจังได๋สาวไทยไอมาเมื่อนี้มีคนคุยเลยบ่หรือว่าจังไดเจ้านะ
มี
มีแล้วโอ้มีแฟนแล้วบ่ ฮะ
แฟนมีมีแต่คนคุย
แฟน เอ อแฟนบ่มีมีแต่คนคุย
แมน
อ๋อทุกคนเลยแฟนบ่มีมีแต่คนคุยสาวโทเจ้าเป็นจังได ไอมาเยี่ยมมายามเจ้ามื้อนี้เป็นจังได ฮะมีคนคุยแล้วบ่เจ้า ฮะ อ้าวอารมณ์ดีตลอดเลยพี่น้องไอ้สองคนนี่เพราะว่าบ่ตากับเดิมๆทีนึงไปหาน้องๆก็เขินๆนิดนึงพี่น้องไอ้ ฮะ มีคนคุยแล้วบ่เจ้า
บ่มี
บ่มีเนาะแต่มีแต่คนล่ม
คันลมก็บ่มี
<laughs> คนล่มก็บ่มี
แม่น
อ๋ออ่ามีอ้ายอ้ายผู้หนึงมาว่าติดต่อสาวลาวนี่เด้อสาวลาวผู้ใดโสดผู้ใดที่สนใจกับข้อยไปอยู่ประเทศไทยเพราะว่าข้อยเป็นคนลาวบอกในเด้อผู้ใดสนใจให้ทักมาหาเลยเพิ่นว่า <laughs> จะเอาได้บ่
เอาได้
เอาได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นลูกอ่าเป็นคนลาวนั่นล่ะอีแม่เป็นคนลาวอีพ่อเป็นคนไทยให้ข้อยติดต่อให้ ข้อยก็เลยอ่าจัดให้ตามคำขอมื้อนี้มาเยี่ยมมายามถึงบ้านสาวลาวอ่าสาวไทยเจ้าเสียหญ้าให้เลยบ่น้อง ฮะ เสียหญ้าให้เลยบ่
เอ้ยจ้า
ฮะ
เสียแล้ว
เชียร์แล้วเจอแล้วบ่เจอเจอ
เจอ
เจอเจอโอ้เจอก็คือแล้วแล้วน้องเสียหญ้าให้ทุกคนเลย คอยเลยคิดว่าผู้สาวได้สาวไทยไอ้แม่เจ้าเมื่อกี้ได้ <laughs> ว่าไอ้ไอ้แม่จะว่าสาวไทยไปเรียนเฮือนสาวโทแล้วคอยเลยคิดว่าแนมเบิ่งทางนี้บ่เห็นเฮือนบ่เห็นผู้ใดอยู่เฮือนก็เลยไปไปกาเลยเอา แนมเบิ่งก็บ่เห็นคิดว่าสาวโทก็เอาผัวแล้วเอาผัวปะแล้ว ยังเนาะ
ยัง
ยังอยู่เฮือนอยู่ซาน
บ่มีไผ
บ่มีไผมัก บ่มีไผมักย้อนว่ากินนางไม้ตลอด
แม่น
<laughs> อุ้ยพี่น้องนี่พี่น้องน้องกะไปหาหน่อไม้หลังจากน้องไปหาหน่อไม้น้องก็สิต้มไปบ่ปอหน่อไม้ยังเขาเอิ้นนี่นะ
อืมน้อย
ฮะ
บ่
หน่อไม้ยัง ฮะ
น้ำลายไหล
<laughs> หน่อไม้ยังภาษาบ้านเจ้าเอิ้นนี่นะ
บางอะไร
อะบางอะไรภาษาลาวเด้
บ่
เอ้บ่ฮู้ ภาษาลาวก็คือหน่อไม้ไหล ภาษาบ้านน้องคืออะบางอะไรบ่
ก็คือกัน
คือกันล่ะเนาะโอ้ยเจ้านี่ โอ้พี่น้องเห็นบ่พี่น้องอันนี้แบบสูตร
เอ็ดปะไหนเลิกเดินปะไหน
ของชนบทเวลาเขาเจ้าบ่อนเฮ็ดกินเขาเจ้าต้องเฮ็ดอันนี้ทุกคนเลยสมัยเขาเขาเจ้าก็สิย่างข้าว
มีบอกเขาขายหนังแยงอยู่นี่บอก
ฮะ พอได้เข้าเข้าเมือง
มา
เจ้า
แมนกับชาวไทยเข้าเมืองแมน
กับสาวไทยเจ้าซื้อหยัง ใจซื้อแย่ง
ซื้อแยงแต่ว่า
บ่เจ้าทานไม่ได้
มีบอกเขาขายแยงอยู่นี่
<laughs> บ่ได้ถามนะสาวไทยบ่
เฮาเนี่ย
เจ้าโอ
แมนเขาก็ถามว่าอาหารท้อง
้
ถามจนงง
อ๋อ
ใครว่าเขาขายบ่แยงอยู่นี่บ่มีบ่คนขายแยง
<laughs> บ่ได้ตกใจแล้วเนาะมีบ่คนขายแยงนี่นั่นจะถาม <laughs> โอ้ยพี่น้องสาวลาวบ่ฮู้ดังสือพี่น้องบ่ได้อ่าเว้าภาษาลาวบ่ค่อยเก่งปานใดคันเวลาทักหาน้องก็อ่าบางคำบ่เป็นบางคำบ่เป็นเนาะสาวโทเนาะ
แมน <laughs> เรื่องเข้าใจนี่เข้าใจเบิดแต่เวลาเราแบบชีเว้านำเรามันบ่
แม่น
มันบ่ออก
ยัน ยันบ่ถึกเนาะ
แมน
เว้าเว้าหน่อยนึงยันมันไปหน่อยนึงก็เลยอ่าบ่กล้าเว้าพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นจังได๋สาวโทสาวไทยอ่าอายมามื้อนี้มาเยี่ยมมายามเป็นจังได๋ฐานะมามื้อนี้ยังโสดอยู่บ่น้อง
แมน แมนยังโสด
ยังโสดจักเปอร์เซ็นต์เจ้ามื้อนี้
ก็ยังลอยคือเก่า
ก็ยังลอยเต็มๆ
<laughs> แมน
ส่วนสาวไทยได้ล่ะ ฮะจักเปอร์เซ็นต์เจ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่ายังโสดคือเก่าเนาะ
โสด
โสดหมดทั้งสอง ก็คือเวลานอนกลางคืนเจ้านอนอยู่เฮือนอยู่นี่บ่สาวสาวไทยสาวโท เจ้านอนเฮือนเจ้าบ่
แม่น
ส่วนสาวไทยฮอนฮอนนอนอยู่ไส
นอนนอน
ฮะ
นอน นอนเหือนไม่ซิง
อ๋อเฮือนหลังนี้บ่
แมน
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นบ้านชาวโสดนอนก็คือเฮือน สาวไทยนอนมานอนอยู่นี่
แมน
โอ้ใกล้กันกับเฮือนสาวโทเลยทุกคนอันนี้จะเป็นอ่าบ้านที่สาวไทยนอนเห็นบ่ใครมาลาผู้บ่าวมาใครมาลาผู้บ่าวมาสองคนเจ้าอ่ะเจ้าต้องเอิ้นชาวสาวโทบ่
ในดังใน
มาเด้อมาเด้อผู้บ่าวมาสองคนเลยเด้อแบ่งเด้อแม่นบ่
บ่ บ่บ่เอิ้นบ่
บ่แบ่ง ผู้บ่าวไผผู้บ่าวมันบ่
อิงตามอิงตามผู้บ่าวขึ้นมาหา
อ๋อเพราะว่าเฮือนใกล้กันเนาะผู้สาวนอนเนาะ โอ้ทุกคนเอ้ย สาวโสดก็คือสาวไทยกับสาวโทก็บ่ได้นอนนำกันอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนสาว สาวโททางนี้พี่น้องเห็นบ่ สาวอ่าห้องนอนสาวโทมันก็เป็นยันๆนิดนึงละทุกคนเลย <laughs> ประตูบ่มีล็อกพี่น้อง <laughs> บ้านสาวโทประมาณซำนี้พี่น้องอันนี้ก็เงินผู้ใหญ่ใจดีฝากมานะบำตาเมื่อนั้นบำตาก็มาสะพานบุญให้หาน้องโทก็ได้ขึ้นครัวงามๆเลยทุกคนเลยมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามก็ดีใจหลายพี่น้องน้องได้ขึ้นครัวใหม่แล้วสะดวกสบายเด้อสาวโทเนาะ
โดย
เฮ็ดกินก็สะดวกสบายแล้วทุกคนเลย โอ้ได้อาหารยังเนาะผู้สาว ฮะได้อาหารยังนี่นะ
ได้ขอบคุณ <laughs> แม่น
โอ้สิตามข้าวปุ้นบ่ ป้าทุกคนเลยมาเยี่ยมมายามสาวลาวมื้อนี้สาวสวยบ้านป่าอ่าสาวไทยสาวโท คนก็งามใจก็ดีทุกคนเลยน้องๆก็สิตามข้าวปุ้นสู่กิน มื้อนี้มาเยี่ยมมายามผู้เดียวผู้สาวสองคนเนาะ <laughs> <laughs> เลือกผู้ใดใจก็เจ็บทุกคนเลยอ่าเพราะว่าเมื่อนี้ก็จัดให้ตามคำขอ เอฟ ซี หลายๆคนที่ให้บ่มแต่มาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบางคนก็ว่าว่าเฮาสิจีบเองบ่แม่นเด้อทุกคนเด้สิจีบเพื่อ เอฟ ซี นั่นล่ะพี่น้องจัดให้ตามคำขอ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเอ้ยป้ามาเมื่อนี้สิอ่าอ่าตุ้ยๆอีกเนาะกินข้าวอีกบ่
บ่
ยังมากินข้าวคือเก่าอดข้าวคือเก่า
แม่น
ส่วนอายมาเมื่อนั้นจะว่าว่าข่อยสามมื้อกินข้าวบ่แซ่บเลยก็เลยจ่อยๆนิดนึงแต่มามื้อนี้ตุ้ยแล้ว
ไปนั่งกินข้าว
เจ้าสิตามมังเพจบ่น้อง
แม่น
ส่วนสาวไทยก็สิล้างข้าวปุ้นเนาะ
แม่น
อ๋อนี่ล่ะพี่น้องอ่าสาวลาวในเขตชนบทซอยกันซอยกันเฮ็ดซอยกันไปล่ะทุกคนเลยถ้าแขกมาเยี่ยมมายามน้องๆก็ใจดีหลายเด้อันนี้จะเป็นสาวไทยก็สิล้างข้าวปุ้นปลาข้าวปุ้นเส้นงามเนาะคนก็งามข้าวปุ้นก็งามล่ะทุกคนเลยมายังจะบอกสาวโทมักเฟสบ่
แม่น
อ๋อมักเฟสต้องใส่
ใส่เผ็ดหลายๆเอามา
ใส่เฟสหลายๆพอดีตอนแรงเข้าเข้าห้องน้ำมีบ่ห้องน้ำ
บ่มี
อยู่ป่าโอ
แม่น้
ยุงกะลายเนาะอยู่บ้านเนาะ <laughs> นี่ทุกคนสาวลาวสองคนตำข้าวปุ้นบรรยากาศยามแลงๆมาเยี่ยมมายามน้องมื้อนี้น้องกะโอ้ยตำข้าวปุ้นสุกินพี่น้องเอ้ยมาทางใดสาวลาวใจดีใจดีทุกคนถ้าพ่อบ่าวอยากมาหาชูเจ้ากับแบบนี้ตลอดเลยบ่น้อง
แม่น
อ๋อจะดีเนาะน้องๆบ่ได้ทาก็แปรงแล้วบ่อายมามื้อนี้บ่ได้ทาเลยบ่
บ่ได้ทา
บ่ได้ทาเลยโป้ขนาดบ่ได้ทาก็แปรงยังขาวทุกคนเลย
ทาเด้อเฮาเด้อ
เจ้าทาบ่
แม่น
ข้อยเห็นเจ้าทาแต่สติ๊ก
เอาตาตั้งแต่เช้า
อ๋อ
แบบบ่ได้ไปไสมาไสก็เคยแบบนี้แหละ
แม่นแบบเคสนวัดบ้านเฮาแต่งตัวก็บ่หลายเนาะแต่งตัวธรรมดากันยังงามเลยทุกคนเลยอันนี้สาวไทยสาวโทบางคนว่าว่าเจ้าซองซองไอ้น้องบ่บ่แม่นเป็นหมู่คู่กันซื่อๆบ่
แม่ น บ่แม่น แม่น
แต่ชื่อคล้ายกันเนาะส่วนเจ้าสลโอส่วนสาวไทยสลไอ <laughs> สาวไทยสาวโทสิบหกกับสิบเจ็ดปีบ่น้องฮะจักปีเจ้าสาวโท
สิบแปด
สิบแปด
แม่น
สาวไทยเด้
สิบหก
สิบหกโอ้เลื่อนกันอ่าสองปีเนาะแต่ใหญ่ที่สุดก็คือสาวสิบหกปีใหญ่กว่าสาวสิบแปดเนาะบัดนี้เนาะเจ้ากินหยังคือใหญ่แท้สาวสาวไทย
กินข้าว
กินข้าวไล่ <laughs> สบายดีสบายดีบ่สายสบายดีเด้อมาเยี่ยมสาวลาวสองคนมื้อนี้พี่น้องน้องๆก็สิตำข้าวปุ้นสู่กินมันยังอันนั้นนะฮะ
มักนาว
มักนาว
แม่น
ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นมักนาวว่าจังใด
อย่าแจง
เหาะแจ้งแต่ก็เป็นอะไรแจ้งบ่
แม่น ตบแป๊บ
เอ๊ะ
อย่าอย่าแจ
<laughs> เหยาะแจงคือมักนาวเนาะ เออคิดฮอดเด้อแม่นคิดฮอดก็มาหาเด้อบ่าวไซเด้อเพราะว่าน้องๆก็คิดฮอดคือกัน อ่าสอบน้องโทจังเลยครับอ๋อ ถ้าทักอ่าสอบน้องโทก็ทักหาสาวโทเด้อจ้าแม่นบ่สาวโท
แม่น
คันถ้ามักอ่าสาวไทยอ่าทักหาสาวไทยเนาะ
แม่น
<laughs> มีติสาวโสดสองคนทุกคน หมู่บ้านชาวบ้านแกงอะล่องอ่าสองสองคนนี่ไปใส่ไปเดียวกันทุกคนเลยแต่นอนคนละบ้านพี่น้องเวลากลางคืนคันผู้บ่าวไล่นี่ต้องเอิ้นกันมาเด้อลงขึ้นคนเด้อผู้บ่าว <laughs> เพราะว่าอ่าน้องๆก็นอนใกล้กันเฮือนใกล้กันพี่น้อง
มากินมากินชมกับ
เออมากินตำข้าวปุ้น
แม่นมากินตำข้าวปุ้น
โอ้ยกินตำข้าวปุ้นเด้อ <laughs> มาเมื่อนี้สองคนอารมณ์ดีตลอดเลยทุกคนเลย ส่วนสาวไทยหากมาแต่เสียหยาให้
เรียมเรียมเรียมโฮปเรียม ใส่ปลาแดกแล้วก็
แล้วก็ใส่ใจ
แม่น
<laughs> ใส่ใจมันแซ่บกว่าเนาะ
แม่น
<laughs> อันนี้เป็นบ้านสาวโทได้บ้านใหม่ทุกคน ไม้เฮียกับเจ้ากระสานก็งามงาม อ่าสาวไทยอยากอ่าได้ หยังเป็นของผักสาวไทยเจ้าอยากได้หยังเป็นของผักอ่าวันที่สิบปลายเบาไซก็สิขึ้นมา อยากได้หยังเจ้า ฮะ อยากได้เกิบหรือว่าอยากได้ซินหรือว่าอยากได้สบู่
อยากได้สบู่อยาก
อยากได้สบู่เดี๋ยวบ่าวไซส่วนสาวไทยสาวโทจะได้หยัง บ่าวไซอยากมาเยี่ยมมายามอีกทีนึงอยากได้หยัง ฮะอยากได้พลอย <laughs> อยากได้หยังแปรงสีฟันบ่
อยากได้เบิดเลย
อยากได้เบิดเลยเนาะ
แม่น
อ๋อ
ทั้งสบู่และทั้งผลิตภัณฑ์ทำ
ทางสบู่ทางยาสีฟันเด้อสาวไทยสาวโท
แม่น และทั้ง
ทางใจพร้อม
แม่น
<laughs> สาวโทจากใดเบิดทุกอย่างเด้อบ่าวไซฮับใดบ่ ส่วนชาวไทยเพิ่นบอกว่าอยากได้สบู่ ยาสีฟันแปรงสีฟัน อ่าอยากได้กระแป้งทากระแป้งแต่ซื้อให้น้องเลยอ่าไอ้ยัง กานิเย่ว่ะใส่ได้ว่ะกานิเย่หรือว่าจะได้พร
ใส่ได้เบิด
ใส่ได้เบิด
แม่น
ส่วนหลายภาษาเขตชนบทเขาเจ้าใส่ครีมหลายเนาะ
แม่น
อ๋อได้ได้ได้เพิ่นว่าขอบใจแน่ขอบใจบ่าวใส่แน่
ขอบใจหลายๆเด้อบ่ใช่
นี่
<laughs> อายคนหลัง
อายคนหล่อ <laughs> สาวไทยเจ้าก็เฮิรนมาเบาใส่กะเจ้าเคยเฮิบ <laughs> โอ้ยภาษาลาวนี่แล้วแล้วทุกคนเลย
จอน
เจ้าก็เห็นบ่เบาใส่บ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
แม่น
คันถ้าเจ้าเห็นแล้วรอเด้ทางใหญ่ทางยาวทางขาวทางเท่
น้องเคยเห็นเลยเด้อ
เคยเห็นแล้วเนาะ
เห็นทางใดกะ
รอ รอบ่
แม่น
นี่เห็นบ่ <laughs> มื้อนี้มาเยี่ยมมายามสาวลาวสาวโสดบ้านป่า เอฟ ซี หลายคนให้บ่าวตามมาเยี่ยมมายาม อ่ะเป็นยังไงสาวไทยน้องว่าว่าเมื่อนั้นบ่มีข้าวกินได้ข้าวกินแล้วบ่น้อง
ได้แล้วตอนนี้
ได้ อ๋อได้ได้เข้ามาที่ไสน้อง
มารับจ้าง
มารับจ้างบ่โอ้พี่น้องเอ้ยน้องมารับจ้าง
แม่น
ฝนตกคือกันบ่เมื่อคืนนี้อยู่บ้านน้องบ่เมื่อวานนี้ฝนตกบ่
ฝนตกแต่มันบ่แห้ง
อ้าว สาวไทยสาวโทเอิ้นผู้บ่าวมากินนำกันในเด้อจ้า
มาเด้อมากินน้ำน้องตำกระปุน
นี่กินน้ำนองตำข้าวปุ้น <laughs> มากินน้ำนองตำข้าวปุ้นน้องตำได้ทุกอย่างเนาะ ตำอีหยังก็เป็นเนาะ ทายกันแนมเบิ่งสาวโทล่ะ <laughs> เพราะว่าสูตรสาวไทยเพิ่นกะอ่าล้างข้าวปุ้นอย่างเดียวทุกคน แต่งสองคนพร้อมกันได้ไหมเอามาอยู่กรุงเทพ เอฟ ซี ว่าว่าแต่งสองคนได้บ่
ได้
อยู่นำกันได้บ่สองคนบ่
อยู่ใด
อยู่ได้เนาะ
อยู่สองคนอยู่บ่ได้
คอยเลยคิดว่าสาวไทยสาวโทอยู่นำกันได้ อยากได้เพจสาวโทจะคุยกันในใดซื้อเพจเจ้า
โทรหักไผบ่เคยทิ่ม
โทรฮักไฟบ่เคยทีมเด้อ ห้าสิบห้าปีหับได้บ่เพิ่นว่า
หับได้เบิด
หับได้เบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวไทยออีหลีโอ้ขอบใจเบาใส่ในสาวไทย
ขอบใจ
<laughs> แซ่บหลายไปว่าจึงใดภาษาบ้านเจ้า
แปลว่าแอม
แอมลึ
ตั้งแต่ยัง
ไม่ยังเตี่ยนะ อ้ายอารมณ์ดีตลอดเลยทุกคนเลย ยัง เอาซิมลองเบิ่งแม่สาวไทย
ได้เลย
เป็นจังได สูตรเด็ดๆของสาวโท ฮะ
ไป
แอมบ่
ไป
เปียเอ้ย
แอม
แอมลึอร่อยมาก แอมลึก็คือแซ่บหลายเนาะ สาวลาวสาวโสด เวลากลางเว้นอยู่นำกันตลอดพี่น้องเอ้ย แม่นพอได้โสดแท้ยกมือ
ใครเด้อโสดเด้อ
นี่โสดบัดบ่โอ้โสดบัดทั้งสองเด้อ <laughs>
ใจแห้งเลยที่มีเหิน
อืม
ใหม่ๆแมน
ดีใจเนาะ ส่วนหมู่ได้เฮือนก่อเฮือนงามเฮาก็ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ
แมน
แม่นทุกคนเลยเฮาเคยชนบทได้เฮือนอยู่มีสังกะสีมุงก็ดีใจแห้งหลายแล้วทุกคนเลย ชอบทหารไทยไหมครับโสดนะจีบได้ มักบ่ทหารไทย
มัก
มักเด้อชาวไทยได้มักทหารไทยบ่
มัก
ชอบบ่าวฝรั่งไหมครับ
ซ้อม
ชอบมาก
เอ๊ะกระเต่าอะไร
นี่ เฮาก็นั่งพักผ่อนอยู่บอน กินอยู่ห้องนอนเจ้าเลยบ่
แม่น
บ่ได้แบ่งน้องเจ้าบ่ แบ่งแบ่งแบ่งให้น้องเจ้าแน่ เอาอีกถ้วยนะ แบ่งกันกิน นี่เฮือนสาวโททุกคนอยู่ทางพ้นจะเป็นหมากมาน้ำเต้าเห็นบ่เขาเจ้ากะสิเกียมไว้พี่น้อง เห็นบ่เขาเจ้ากะสิเกาะไว้ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ากะสิมาดองให้ให้มันแห้ง หมากน้ำเต้าพี่น้อง นี่อาหารข้าวปุ้นตามข้าวปุ้นน้องว่าว่าอยากกินข้าวปุ้นแห้งก็เลยอ่าจัดให้ทุกคนเลยบ่มตากับบ่มีเงินบ่มีคัน
เอ๊ะเดี๋ยวใส่เตะไทยกับอุ่น
บ่มีเงินบ่มีคำคือกันแต่มีอ่าผู้ใหญ่ให้มื้อนี้สามร้อยบาทก็เลย อ่าใส่น้ำมันรถก็เลยไปเลาะอ่าหาสาวโทสาวไทยทุกคนหมู่บ้านแกงอะลอง สาวไทยสาวโทเอิ้นผู้บ่าวฟังลาวฟังไทยในประเทศต่างประเทศกินอ่าขนมจีนในเด้อ กินข้าวปุ้นน้ำกันในเด้อ
มาเด้อมากิน
มากิน <laughs>
กระปุ้นนำกันเด้ออ้าย
นี
มาเด้อมากินกระปุนนำกันเด้อ
่ กินไปแล้วเป็นยังไงติดใจบ่
แม่น
กินไปแล้วกินเรื่อยๆเนาะ <laughs> เมื่อบ่ได้ ถาข้ามไปหาสาวบ้านแกงอะลองกลับบานบ่ได้ เป็นยังไงเอมลึบ่
เอ็ม
แอมลึคือแสบลายเนาะ แสบลายเพิ่นว่าแอมลึก็คือแสบลายทุกคนเลย เอฟ ซี บ่ว่ากินเฟื่อนี่เด้อ
โดยเดี๋ยวสิกินเผื่อให้อ้ายละ
โดย <laughs> มากินข้าวปุ้นนำกันทุกคนนี่น้องกาสิตำข้าวปุ้น ก็คืออ่าบ่มีเครื่องปรุงหลายเนาะ
แม่น
<laughs> ใส่แต่แจ่วมะนาวบิดเข้าไปแล้วกินไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เด้อนี่พอไอ้แม่กินข้าวกันน้ำนำกันบ่น้อง
อีแม่ก็ไปทำไปรับจ้างแล้ว
ไปรับจ้างแล้ว
แม่
รับจ้างอีหยัง
ดำนา
ดำนา
แม่
อ๋อวันหนึ่งเท่าใดน้อง
วันละเส้นหนึ่ง
วันละแสนหนึ่ง
แม่
อ๋อ
กันเวลาเขาเมื่อนี่ประมาณเจ็ดโมงปลายพุ่นแหละ
เจ็ดโมงตอนแรงพุ่นล่ะ
แม่
ปอทุกคนเลย บ่สาวไทยหลังจากที่น้องได้ซื้อข้าวกินน้องไปเฮ็ดงานอยู่ไสรับจ้างอยู่ไส
รับจ้างแถวบ้านบ้านค่อยนี่แหละ
อ๋อไปดำนาหรือว่าเสียหญ้าให้น้อง
เสียหญ้า
เสียหญ้าให้
แม่น
วันหนึ่งเท่าใดน้อง
วันหนึ่ง <laughs> วัน
แสนหนึ่ง
แม่น
ไปกับไผกับอีแม่บ่
แม่น
อ๋อไปแล้วก็ได้เงินแล้วก็ซื้อข้าวกิน แม่นบ่อ๋อ มาแสบลายเนาะ สาวลาวบ้านป่า มีแต่คนจุบๆงามๆเด้อทุกคนเด้อมาเด้อจ้ากิน กินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อ เอาส้มเอา เอาส้มเอาจาน จ้าน้อง ลายลาย จวบเอามือหยิบเข้าหยิบขึ้น <laughs> มันแลบเล่นออกมามัน ยาวจนเหลือเกินเพราะว่าเลี้ยวเข้าไปหน้ากองมันเห็น <laughs> แมนแมนเพราะว่าเฮาเขตชนบทก็บ่เคยใส่ไม้ไม้ถู่เนาะ
แม่
เอาด้วยมือกินทุกคนเลยมันบ่ถนัดพี่น้องกันใส่ไม้ถู่มันตกมันเฮียตลอด ก็เลยเอามือจับเลย
แต่ว่าน้องก็บ่เคยเด้อ
แมน
บ่เคยเอาใบโท
เอาเอาเอา มาเด้อจ้ากินน้ำกันเด้อจะโดยจะโดยข้าวปุ้น จะโดยข้าวปุ้น <laughs> นี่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 โอ้ยแซ่บหลายทุกคนมาเด้อจ้า
ตัดเนี่ย
ปลาจวดจวดเลยเนาะเอามือจกโลด <laughs> ล้างมือเลยบ่าวผู้สาว
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเด้อ
ล้างแล้วโอ้ คักคักคัก
เอามือนี่เซฟกิน
เอามือจับมันนัวเนาะ
แม่น
อ่าแสบหลายเนาะผู้สาวเนาะ
แม่น
กินแท้กินว่าพี่น้อง <laughs> มาวันนี้น้องๆว่าว่ายังโสดคือเก่ามีแต่คนคุยคนฮักคนแฟงบ่มีเนาะ
บ่มี
<laughs> มีแต่คนอ่าล่มมีคนคุยพี่น้องความฮักบ่มีเพิ่นว่าพี่น้องบ่มีไผเลยว่าสิมักน้องเพราะว่าหมู่บ้านน้องก็ครอบครัวยากจนเนาะ
แม่น
เฮือนซานบ้านสองเฮาอันนี้จะเป็นห้องนอนสาวโทเด้อทุกคนเลยเพราะว่าอยู่ทางนั้นก็จะเป็นอ่าสาวไทยนอนเฮือนหลังนั้นทุกคนอ่าเป็นบ้านใกล้กันเลยทุกคนเห็นบ่เอิ้นเอิ้นเอิ้นเสียงก็ได้เนาะได้ยินอยู่เนาะเฮือนใกล้กันบ่ฮอดอ่าประมาณแปดเมตรพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาจังได๋ก็มื้อนี้ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อที่อ่าตำข้าวปุ้นสู่อ้ายกินด้วยน้องเด้อเพราะว่าน้องก็สิคาเวียกเนาะมื้อนี้เนาะสิออกให้ต่อทุกคนฮอดเวลายามแลงๆแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้ร่ำให้รวยเมิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นอ่าพี่น้องเฮาในประเทศและต่างประเทศเด้อครับเด้อเพราะว่าบอมตาก็สิอำลาพาจากน้องก่อนบอมตาก็สิเดินทางต่ออีกพุ่นละสิขึ้นไปอ่าหมู่บ้านสะบึไปหาซาวเวียนอีกทุกคนเลยอ่ามื้อหน้าถ้ามีเวลาว่างก็บอมตาอาจสิพาอ่าผู้บ่าวพังไทยพังลาวก็มาได้เนาะน้องเนาะ
โดย แม่นมาได้
ถึงเฮือนถึงศาลมาเบิ่งตัวจริงเลยเนาะบางคนก็ว่าว่าเฮาสร้างคอนเทนต์อ่ะบ่แม่นเนาะ
แม่น บ่แม่น
บ่แม่นเรื่องความจริงทุกคนเลยอ่าจังได๋อ้ายก็ไปปะกันเด้อน้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะเขากล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
โดย